เอาบรรยากาศชายหาดมาฝากนะ คลื่นคลื่นคลื่น นี่นี่ นี่เนี่ยหน้าร้อนหน้าร้อน อือหือ วิวอย่างสวยเลยอ่ะ วิวสวยมากวิวสวยมาก นี่นี่มีคนมาปิกนิกด้วย ที่นี่จะดีอย่างหนึ่งนะ มีที่ให้นั่งดูดิมีศาลา ต่อต่อกันหลายที่ให้นั่งเลยถ้าคนที่แบบไม่ได้เตรียมแบบ เสื่อหรืออุปกรณ์มาเนี่ยนั่งได้ มีที่จอดรถให้ ทะเลแบบกว้างมากอะแบบว่ามีหลายหาดยาวติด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 กัน